ก็เป็นภาพเพียงลมไปอย่างนั้นนะตอนนี้เราจะเห็นว่ามีความสวยงาม ความแตกต่างเนี่ยโดยเฉพาะทางซ้ายมือที่ลำไม่เห็นอยู่เนี่ย มันบอกบอกเมื่อยบอกเลยบอกเสาแหงกันเลยเนาะนะครับพวนจากทุ่งโค้งเจ้าชมพูนะเป็นเจ้าภาพปีที่แล้วนะครับโดยท่านฤทธิพลอ่าอ่าอ่าขออภัยนะครับ
ครับนอกจากนั้นเราขอต้อนรับนะครับนายมวลโทชัยโรจน์นะครับชัยศิรินยาวัชระประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมกับกิจกรรมของคนไทยพวนมือนีโตยนะครับ
ครับจัดเสริมเก้าอี้ให้กับมาเฮา
เออนี่เสื้อเหลืองๆเนี่ยน้องพวนจากกันเลยนะ เสื้อเหลืองๆเนี่ย บ้านกล้วยลพบุรีโอ้โห
บ้านมี ลพบุรี
งามแท้ๆแล้วมีริบบิ้นสีม่วงอีกนะเห็นไหม
งามแท้ ครับครับครับ
เจ้าภาพปีหน้า
นี่เจ้าภาพปีหน้า
เจ้า เจ้าเตรียมอาหารให้ดีๆด้วยนะจะไปกันเยอะด้วยนะ
ดรธนัท เชิญเชิญประธานควรนั่งเก้าอี้ไม้ข้างหน้าแถวหน้าให้เต็มเลยครับ เชิญครับเชิญ ผู้นำแต่ละพวนแต่ละจังหวัดนั่งเก้าอี้ไม้ให้เต็มเลยครับ ข้างหน้านะครับ แถวหน้านะครับ เชิญธรรมนั่งให้เต็มเลยนะครับเลย ถ้าท่านประธานมามากับทุกท่านนะครับอยู่แถวแถวนั้นก็นั่งให้เต็มเลย